สวัสดีครับพบกับขวัญสบายสไตล์ชนบทนะครับพี่น้อง โอ้ไม่คิดว่าจะได้ปักเบ็ดอีกพี่น้องเอ้ย ข้าวก็สุกแล้วนาข้างหลังผมนี่เป็นโคกหนองนานะครับผมเกี่ยวข้าวแล้วครับนี่ น้ำมารอบรอบไหนไม่รู้รอบที่สี่แล้วมั้งนี่ครับ นี่ มากับพายุ มัน เมกีพี่น้อง เกี่ยวแล้วครับ ผมมาใส่เบ็ด เมื่อคืนเดินจับเขียดได้ประมาณสามสิบกว่าตัวก็เลยมาใส่เบ็ดยี่สิบหลังครับผมนี่ไม้ข้างหลังผมนี่แหละ นาเจ้าของนะฮะเพราะนาข้างๆนี่ยังไม่ได้เกี่ยวกันเลยครับผมน้ำมันเยอะ ครับพายุมาข้าวล่มรถเกี่ยวไม่ได้ นะฮะ ปลามันบอลครับ หน้าปลามันน่าจะขึ้นจากสระผมนั่นแหละสระสระฝั่งนู้นนะพี่น้องขึ้นมาอยู่ในนานี่แหละ ใส่เบ็ดนาเจ้าของเอาปลากินพี่น้อง ครับผมเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับขวัญสบายสไตล์ชนบทนะครับอีนี้ อี พี นี่เป็น อี พี พิเศษพี่น้องเนาะไม่คิดว่าจะได้ปักเบ็ดนะครับผมเนี่ย จะเกี่ยวข้าวกันแล้วนี่ครับทุกคนรอเกี่ยวข้าวนะครับแต่หน้ามันมาเนี่ยมากับพายุครับ อ่าพายุมันเมกีไปะเดี๋ยวลุยกันเลยครับผมไป เอาพี่น้อง พอดีลองมาเล่นๆพี่น้องเอ้ยหลังนี้เป็นไงนี่ อุ้ยอยู่ไหมนี่ อู้เบ็ดโกงเลยครับผมนี่ อยู่ไหม ฮะ เดี๋ยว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  อุ้ยลากไปนี่ตัวอะไรนี่ โอ้ไม่อยู่ครับโอ้โหนี่เขียดหลุดเลยครับ ปลาหลุดแล้วครับพี่น้องอือหือ หลุดครับผมอีกหลังครับผมนี่ อู้อยู่อยู่อยู่ครับอยู่ครับอยู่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  เอาแล้ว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  อู้ตัวใหญ่ไหมอึ๊บ อ๋อใสสวยเลยครับโอ้โหตัวยังใหญ่เลยครับ โอ้โห แก้วของมาลูก แต้มแรกมาแล้วครับผมเมื่อกี้แต้มแรกหลุดครับ นี่มาแล้วครับรอบเย็นเลยพี่น้องนี่ว่าจะมาดูรอบสองทุ่มนะครับ โอ้โหเก็บครับผม นี่โอ้ใสสวยเลยพี่น้อง เอาแล้วครับหมาน พามาดูเบ็ด ครับพี่น้อง อู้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 เต็มเลยครับปลาอู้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  เต็มเลยครับผม เจไม่ได้เอาฉมวกมา
พ่อไม่ได้บอกให้เอามานะ
ใครจะไปรู้ว่าปลามันเยอะเนาะ ลุ้นต่อครับผม
พ่อ
เมื่อตอนเย็นก็
มันสร้างไฟเบอร์ไม่ใช่เหรอ
ได้มาหนึ่งแต้มพี่น้อง โอ้ดูไอน้ำมันลง ตรงนี้เบ็ดโอ้นี่ เหยื่ออยู่ครับ
แป๊บนึงพี่คุณขอไปจับตัวอะไรอยู่ใน
โอ้หลังนี้มีอาการพี่น้องโอ้มีแต้มครับนี่ขาวโจโล่เลยครับเอา ถ่ายสิ
มีแต้มจริงด้วย
มาแล้วครับแต้มแรกครับ
ไหนนะ
สีขาวๆอ่ะ
โอ้ นึกว่าจะไม่มีแต้มครับหลังนี้
นี่ นั่นน่ะระวังตรงเบ็ดดิเห็นยัง
โอ้สวยสวยสวยเลยครับ
ไม่พี่ไม่เห็นเบ็ดไง
โอ้ตุยแล้วครับผม โดนยามไหนวะเนี่ย อาจจะช่วงเย็นแล้วโอ้โหใสสวยเลย
น่าจะเป็นช่วงที่เรากลับอะ
โอ้
อืม
ตายใหม่ๆเลยพี่น้อง
ลึกด้วย
ขยับไปนู่นอีกสิไม่ใช่ถ่ายแล้วติดพ่อเถอะ แก้มสวยเลยพี่น้อง
ติดลึกมาก อย่าอยู่นิ่งพี่ผม
น่าสนใจว่ะ
โอ้พรุ่งนี้หนูมาตกมีโอกาสได้ตัวมั้ง
ได้ดิ
เอาละ เออแบบนี้ไม่รอดแน่แค่แค่เย็นแล้วนี่ ถ้ามาเร็วกว่านี้อาจจะรอดอยู่ โอเค พี่น้องไปรุ่นต่อครับ อู้หลังนี้มีอาการครับเอาแล้วนี่นี่ นี่เอ้าหลุด
โอ้ย
โอ้ หลุด
มันยังไม่กินเลย
มาต่อครับ โอ้หลังนี้ไม่อยู่หลุดย้ายอู้แต้มมาครับแต้มสามแต้มสามครับ มาแล้ว อู้ช่อนใสสวยพี่น้องอู้ อือ ใสสวยเลยพี่น้องนี่ มาแล้วครับแต้มที่สามเก็บครับ ผลงานพี่น้องเอ้ยใสสวยอยู่ครับตุยไปหนึ่งตัว นะครับ สองแต้มครับตอนเย็นก็อีกแต้มหนึ่งครับใส่เสร็จก็กลับบ้านกลับมาดูอีกรอบได้มาแต้มหนึ่งครับผม สามแต้มแล้วรอลุ้นเช้านะพี่น้องโอเคครับผมคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ สวัสดียามเช้าพี่น้อง พามา ดูเบ็ดครับผมกู้เบ็ดกู้เบ็ด ดูนะ เมื่อคืนสองแต้มกับกลางวันกับไอ้ตอนเย็นกันหนึ่งแต้มโอ้โหหลังนี่โดนแล้วพี่น้องนี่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 อยู่ไหมครับอู้ อู้ โอ้อยู่อยู่อยู่พี่น้องนี่ นี่แต้มแรกมาแล้วครับผม เออแต้มแรกมาแล้ว นี่ครับผม แจมเลย เอาแล้วครับ แต้มแรกครับผม แต้มแรก ตอนเช้า โอ้ โดดไปไหนโดดไปไหน เอาละ <laughs> เยี่ยมครับโอเคครับลุยกันต่อครับเบ็ดยี่สิบหลัง อ่ะลุยกันต่อครับผม โอ้น้ำขึ้นแห้งหลายพี่น้องเอ้ย นี่ สมบัติพี่น้อง โอ้กบกระโดด หลังนู้นมีอาการโอ้หลังนู้นมีอาการพี่น้อง เนี่ยหลังนี้มีอาการพี่น้อง โอ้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  โอ้ใส่ปนใส่ปน ใส่ปนใส่ปน เออ ปลารุ่นนี้นะน่าจะเป็นตัวใหญ่ๆปลาตัวใหญ่มา <coughs> เก็บครับ ตุ่มอยู่ แต้มที่ห้าพี่น้อง สรุปผลงานเช้านี้ สองแต้มพี่น้อง <laughs> อ๋อปลาเยอะอยู่นะครับแต่ปลาไม่กินเหยื่อครับผมแล้วน้ำมันก็ขึ้นด้วยเหยื่อจมครับผม เออเสียดายไม่เป็นไร อันนี้ก็หาเขียดลำบากแล้ว ถ้าได้จิ้งหรีดนะไม่แน่นอนได้จิ้งหรีดเนี่ยน้ำในนาผมเนี่ย ต้องเป็นเหยื่อจิ้งหรีดแล้วพี่น้อง ต้องไปค้นหาต้องไปหาจิ้งหรีดมา ตอนนี้รถรถมารอเกี่ยวเยอะแยะเลยครับตอนนี้น้ำมันขึ้นครับ อิทธิพลจากพายุมันกีมันเมกีอะพี่น้องเนี่ยแล้วก็ปล่อยน้ำมานะครับ น้ำเต็มทุ่งตอนนี้ รถลงไม่ได้ เขาลงเกี่ยวกัน ของผมนี่เกี่ยวก่อนแต่นี่น้ำมันมานะ ล้นเลยพี่น้องเออเลยขาวโพลนเลยตอนนี้ <laughs> โอเคครับรวมทั้งหมดว่าห้าแต้มเนาะพี่น้องเนาะรวมทั้งหมดนะตั้งเช้าตั้งแต่เมื่อวานนะครับผม เมื่อวานใส่เสร็จก็ได้มาหนึ่งแต้มหลุดเป็นหนึ่งตัวนะฮะแต่กลางคืนก็ได้มาอีกสองแต้ม นะฮะเช้านี้ก็อีกสองแต้มก็เป็นห้าแต้มก็ถือว่าได้กินนะครับผมพอได้อยู่ได้กินเนาะพี่น้องเนาะ โอเคครับเช้านี้ก็ ลาไปก่อนนะครับผมโอเคครับผม โชคดีครับมันๆทุกคนครับผมหน้าหนาวแล้ว รักษาสุขภาพครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ